ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับกองเหล็กนี่นะครับผมอ่าวันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับผมก็จะมาพาดูวิธีการตัดเหล็กนะครับผมตัดเหล็กนะครับจริงๆแล้วก็ตัดไม่ยากนะครับแต่มันอยู่ที่วิธีการตัดด้วยนะครับ ก็นี่นะครับวิธีการตัดนะครับก็แคะแซะแงะจะแบ่งเหล็กเป็นแบ่งครึ่งนะครับเหล็กแต่ละเส้นนะครับอย่าลืมว่าต้องเช็คนะครับความยาวของเหล็กนะครับหกเมตรนะครับแต่บางบางเส้นนะครับจะเลยเอ่อ
ถึงสองเซน
อ่าเซนหนึ่งถึงสองเซนนะครับผมที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้พี่กดนะครับ เอ็น เอ็น เค Channel นะครับก็อันนี้นะครับนี่วิธีการวัดแบ่งครึ่งนะครับผมสามเมตรพี่กดอะไรขีด
คนเขาไม่รู้ว่าสามเมตรมันเป็นเลขแบบไง
สามเมตรก็นี่ไงสามร้อย
สามร้อยสามเมตรคือสามร้อยคือร้อยร้อยหนึ่งคือเมตรหนึ่ง
ใช่ ร้อยหนึ่งคือเมตรหนึ่งนะครับก็เลขสามร้อยนะครับอยู่นี่นะครับอยู่นี่อยู่กลางศูนย์ศูนย์กลางนี่นะ นี่ครับสามร้อยอ่าพี่กดขีด อ่านี่คือสามเมตรนะครับอ่าให้ทำการนะครับพอเราแบ่งครึ่งนะครับก็ให้ทำการวัดข้างนี้อีกเหมือนกันดึงมา ตรงนี้นะครับที่พี่กดขีดนี่นะครับจะต้องเป็นสามเมตรนะครับผมสามร้อยเหมือนกันนี่เห็นไหมนะครับสามเมตรนะครับอยู่นี่เอาพี่กดขีด อ่านี่นะครับผมก็จะจะเกินเป็นเซนเลยใช่ไหมพี่กด
ใช่
นี่ครับเกินเป็นเซนเลยนะครับเราก็จะมาแบ่งศูนย์กลางก็คือเราต้องแบ่งกลางแบ่งกลางเหล็กนี่แหละนะครับผมก็นี่นะครับวิธีการตัดนะครับเราต้องหาอุปกรณ์นะครับมาวางนะครับวางหัววางท้ายนะครับพอเราแบ่งครึ่งนะครับอ่าถ้า
มันจะได้ไม่กระดก
ใช่เวลาเราตัดไปนะครับจะได้ไม่กระดกขึ้นมาที่เครื่องมือนะครับผมนี่ครับพี่กดก็ทำการแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งนะพี่กด นี่ครับเราจะได้ไม่ต้องตัดนะครับสองที นี่เราแบ่งครึ่งเลยนะครับผมอ่าแบ่งจากครึ่งจากกลางนั่นแหละนะครับผม ตอนนี้นะครับแบ่งกลางนะครับจากตรงนี้กับตรงนี้แล้วมาอยู่ได้ตรงนี้นะครับอ่าคราวนี้ก็จะเข้าเครื่องตัดนะครับเข้าเครื่องตัดนี่นะครับผมก็ต้องดูด้วยนะครับต้องดูด้วยนะครับว่าตรงนี้นะครับได้ฉากไหมนะครับผมอ่านี่ครับอ่ะพี่กดทำการนะครับ ก็นี่นะครับใบนะครับเอ่ออาจจะใกล้หมดแล้วนะครับก็คือเหล็กหน้าสี่นะครับก็ใบไม่พอนะครับเราต้องทำการพลิกเหล็กนะครับผม พลิกเหล็กนะครับพลิกเหล็กพลิกเหล็ก
ที่มันเป็นการ์ตูนน่ะเหรอ
ได้ นี่นะครับก็ถ้าทำแบบนี้เอ๊ะเส้นจะตรงไหมนะครับเส้นจะตรงไหมนะครับให้ทำการใช้ฉากนะครับผม ใช้ฉากอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่กดก็เอาฉากมานะครับ นี่ครับภาพข้างล่างนะครับแล้วก็ เราจะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขยับให้ได้ชัวร์ก่อนนะครับผม ขยับขยับให้ได้นะครับแล้วก็ทำการจับไว้นะครับด้วยเครื่องมือนะครับนี่ครับ เครื่องมือจับชิ้นงานของเอ่อตัวไฟตัด นี่นะครับผม ตรงเป๊ะนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับแบ่งครึ่งเรียบร้อยสำหรับเหล็กนะครับผมหน้าสี่นะครับแบบนี้นะครับก็แค่ในแง่จะบอกว่านะครับวิธีการวัดเหล็กนะครับอย่างสมมติว่าเอ่อวัดข้างเดียวเลยสามเมตรเหลือเซนหนึ่งเลยอย่างเมื่อกี้นี้นะครับก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยสำหรับเอ่อคนที่ไม่รู้นะครับแค่แต่แง่ก็เอามาบอกให้แล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยไปกดติดตามพวกเราด้วยนะครับก็พี่กดก็มีช่องนะครับช่องอะไรพี่กด เอ็น เอ็น เค Channel ครับ เอ็น เอ็น เค Channel นะครับผมสายช่างก็มีนะครับสายเล่นก็มีนะครับก็ยังไงก็ไปช่วยกด ติดตามพี่กดให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแคะแซะแงะด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ